สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่พัทยาอีกครั้ง อยากจะพาเด็กๆมาเที่ยว เดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับ สวัสดีครับ เราอยู่ที่ La Miniera พูลวิลล่านะครับเป็นเด็กพูดสิลูก La Miniera
อยากจะตกเลย
ไป
ลามิเนรา
ไหนมิวสิกพูดสิลูก
เดี๋ยวสิเร็วลามิ
La Miniera โอเค
ลามิเนรานะคะ
นี่ครับเป็นรีโมทสำหรับการควบคุมสระของเรา โดยการที่เรากดปุ่ม A นี่จากุซี่เรากดปุ่ม B เราก็จะมีไฟออกมานี่ เด็กชอบใจกันใหญ่แต่ว่าวันนี้ลงไม่ได้นะลูกเพราะว่าอะไรครับวันนี้ลงไม่ได้เพราะว่าอะไรครับ
พอเล็กไม่สบาย
ไม่สบายเป็นอะไรครับลูก
มีน้ำมูก
มีน้ำมูกแล้วเป็นยังไงอีกครับ
ชอบไหมลูก ชอบไหมครับ ชอบ รู้สึกชอบไหมลูก ไหนทำไง นี่หลิกรู้ไหมว่านี่คืออะไรลูก
โมจิ
ไม่ใช่โมจิ
มันก็ร้อง
มากระรอน
อ่ะมัมมัม
เอาชิ้นไหนครับหยิบ
เอาเอา
อันนี้คือ white chocolate white chocolate
อร่อยไหมลูก มิสิก
มิวสิกครับมามาพูดหลายรอบแล้วนะครับไปกินเลย
หลิกกินแล้วนะ ไหนมิจิ โอ้โห มัมมัม ใช่ไหมลูกโอ้โห
โอ้จิ้มด้วย
จิ๊บด้วย <laughs> อร่อยไหมครับ
เปรี้ยว
อย่างนี้หลิกน่าจะชอบแน่เลยหลิกลองคิดสิ
พ่อชอบกินเปรี้ยวเปรี้ยว
<laughs> เอาทุกคนวันนี้เราจะเริ่มต้นกันโดยการไปกินมื้อเย็นกันอยู่ริมทะเลชื่อร้านว่าโก้ซีฟู้ดไป
อาชิว
อยากให้ดูขนาดของหอย
ตัวจะเท่าหน้าบรักคักอันนี้คือหอยครางหรือเปล่าคะ
<laughs>
กำลังจะเอาเด็กๆนอนแล้วนะคะ แล้วก็จะมาแชร์ห้องเนี้ยคือแบบมันเป็นห้องที่กรกับพี่เป้ชอบมากๆเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาอีกหลายๆครั้ง แต่ว่าด้วยความที่เด็กๆของเรามีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคืออะไร
เขาชอบลุกตื่นตอนกลางคืนน่ะ
ใช่ คือตอนนี้สามขวบครึ่งแล้ว แต่เขายังลุกตื่นตอนกลางคืนแบบคืนนึงหลายๆรอบค่ะ แล้วก็บางคืนอะลุกขึ้นมาก็คือจะเดินด้วยอะไรแบบนี้เขาจะเดินแบบไปหากรไปหาพี่เป้ บางทีก็ละเมออะไรอย่างเงี้ย คือเป็นเด็กละเมอแบบนอนละเมอ พูดนู่นพูดนี่ตลอด ข้างหลังตรงนี้ก็คือสระว่ายน้ำ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือเตียงเด็กๆแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลัวว่าถ้าสมมติว่ากลางคืนอ่ะเขานอนแล้วเขาแบบลุกขึ้นมาหากรแล้วอาจจะรู้สึกว่าอยากเล่นน้ำ เขาก็จะลงไปเล่นน้ำได้ หรือว่าอาจจะละเมอลงไปเล่นน้ำแล้วเกิดอันตราย อาจจะระแวงไปเองก็ได้ แต่ว่าก็กันไว้ก่อนนะคะ ก็เลยคิดว่า เออ ในเมื่อเราแบบอยากจะพาลูกมาที่นี่เราก็ต้องดูแลรับผิดชอบเขาให้ได้ ซึ่งไม่ใช่การนั่งเฝ้าลูกทั้งคืนแน่นอน วิธีการก็คือ เดี๋ยวเราจะให้ใส่นาฬิกาตัวเก่งของเขา มันยืดหยุ่นไม่ได้ หลังจากนั้นเราจะเอาผ้ามามัดต่อกันแบบนี้ ให้มันได้ยาวสักแบบเมตรครึ่งอะไรแบบนี้ชายผ้าข้างหนึ่งผูกกับข้อมือกรเอาไว้ อีกข้างหนึ่งอ่ะเราจะผูกเอาไว้กับนาฬิกาของเขา ให้เขาได้มีระยะในการดิ้นปกติแบบที่ไม่ได้ไปไปดึงไปลังเขาไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาลุกอ่ะก่อนจะรู้สึกตัว ถ้าเด็กลุกก็ก็ก่อนลุกด้วย โอเคไหมพี่สิกคืนนี้เราจะมัดกันไว้นะ โอเคไหม
โอเค
<laughs> เดี๋ยวเอาเด็กๆนอนแล้วแล้วเดี๋ยวให้พี่เป้ถ่ายให้ดูนะคะว่าภาพที่มันออกมามันจะเป็นยังไง แบบพอลูกเราดิ้นไงเขาก็ดิ้นได้เลย อืม นี่จริงๆอะคือแบบเนี่ยเราเอาผ้า ผูกกับนาฬิกาเขา ซึ่งมันจะไม่แน่นไหนวะมันจะหลวมแต่มันจะหลุดแล้วมันจะแขนไม่ได้แล้วลูกเราอะยังถอดนาฬิกาแบบเนี้ยไม่เป็น เสร็จปุ๊บก็อีกอันนึงก็มาผูกเอาไว้กับข้อมือเราแบบนี้ อันนี้เหมือนกันมีละใช้สองผ้าสองผืนเนี่ย ผูกติดกัน เราจะทำเป็นผ้าสามเหลี่ยมอะพับครึ่งเป็นทรงสามเหลี่ยมเหมือนลูกเสือ แล้วก็เอามาต่อกันเพื่อให้มีระยะ เขาจะได้แบบดิ้นได้แขนจะได้แบบอย่างนี้ได้ไม่งั้นแขนมันมัดติดกันไง แล้วก็อย่างนี้เป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ไอจะได้นอนสบายจะได้นอนหลับแบบไม่กังวลว่าเออลูกแบบไปอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ตอนนี้คำถามคือไอจะไปอยู่ตรงไหนดี
<laughs> อยู่ตรงนู้น
ไปอยู่ตรงนู้น <laughs> ต้องไปอยู่ตรงนู้น <sighs> โอเค
เดี๋ยวลองดูว่าคืนแรกผ่านไปแล้วแบบมันโอเคหรือเปล่า
Morning morning ทุกคนวันนี้พาทุกคนมาเจอกับ Facility ทั้งหมดของที่นี่ เริ่มต้นจากอันแรกก่อนเลยคือ Breakfast เราไปดูกันว่าตอนนี้เด็กๆเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าให้เด็กล่วงหน้าไปทานข้าวเช้ากันก่อนแล้ว
แต่จะบอกว่าวิธีเมื่อคืน work มากนะ มันไม่ได้รัดแน่นแบบนั้นนะ แต่หมายถึงว่ามันปลอดภัยแบบแน่นหนาจริงๆอะ มีแค่แบบว่าตื่นมาปุ๊บแล้วก็ถอดนาฬิกาเขาแล้วจบคืนนี้ก็ใช้งานต่อได้เลยง่ายๆ
คุณหม่าม้าเขาภูมิใจกับนวัตกรรมที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือเมื่อคืนก็ดูว่าเขาก็ไม่ได้รำคาญอะไรนะก็นอนได้ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยคือบรรยากาศดีมากครับ สว่างกว้างโล่งนะที่สำคัญคือนี่นี่มีชุดเด็กแบบให้เลือกแบบเต็มเลย นี่คือ Egg Station นะครับ
มีต้มเลือดหมูด้วย
อ๋อส่วนนี้ก็ต้ม นี่ ติ่มซำนะครับ นี่ในตู้นี้เลยหยิบ ชิล นี่หมูปิ้ง กินนะครับนี่ซูชิครับสลัดปูอัด ปูโก แพนเค้กนะครับแล้วก็เป็นพวกเบเกอรี่ต่างๆครับ โอเค พามาทัวร์อาหารเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอไปตักข้าวก่อนกินข้าวเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู
อันนี้คำขอจะพอได้แล้ว
Kids Club นะครับที่นี่เขามีของเล่นเพียบ เผื่อใครที่พาเด็กๆมาด้วยนะครับลองว่าสนุกลั่นแน่นอน Kids Club is calling.
ที่เนี่ยเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยนะ คือแบบเป็นเวลาเด็กตื่นนอนมากเลยค่ะ Kids Club เขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม แล้วดูนะ คือลูก happy มาก ว้าว สีอะไรเนี่ย
จะตกปลาให้มาม่าได้
อ้าว Alright. เย้
จะเข้าไปในห้องเข้ามาเร็ว มันจะเข้ามาเร็ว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 เข้า จะเข้ามาในตู้เสื้อผ้ามันหมาป่ามานะ มามา มามา นี่ ใส่
อะไรอะสิ คืออะไรคะ ชื่อมาใส่เหรอ อุ้ย อุ้ยเอาอะไรมาให้หมาเนี่ย เจ้าหญิง อ๋อชุดเจ้าหญิงให้หมาเหรอ
มาใส่ลงไป
อันนี้อะไรครับ
มาดูใกล้ๆก่อน
อันนี้คือตัวอะไรครับ
เสือ
อ๋อมีเสือเหรอคะ
มีเสือเชียคานด้วย
จริงเหรอ
ก็มีงูเห่าด้วย
เหรอคะงูเห่าเลยเหรอเด็กเอาอะไรลงมานะ
เดี๋ยวดามามาเล่นกับมิส
มาแล
ได้แล้วเอาติดสไลด์เลย
้ว
เด้อ
เลยกอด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 อกกอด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 อกนี่
ไม่ต้องกอดอก
ว้า ว
ถ้าเกิดกอดอกมันจะลื่นไงลูกแต่ถ้าเอาแขนกลางไว้อะมันจะเหนียวมันจะลง
รอบหนึ่ง
นี่โอ้โหซ่าจริงๆที่นี่นะครับนอกเหนือจากมี Kids Club แล้วมีพูลวิลล่าแล้วมีรถแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือนรถไฟฟ้าแบบเป็นให้วิ่งเล่นด้วยให้ขับเล่นด้วยอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันครับเอ้ ซ่าซะแล้วเป็นไงนี่ซ่าซะแล้วนี่โอ้โห จิกสนุกไหมครับให้พาซิกซิ่งหนึ่ง
โลอี
เหรอ
สลิงตามล่าดาดาตั้งนาน เกือบจะตามล่าดาดาทัน
โถเอ้ยตึ๊ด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 คือยังมีอีก facility หนึ่งที่เรายังไม่ได้พาเด็กๆมาเลย
อืม
ก็คือสวนน้ำ คือโคตรน่ารักอะที่ไม่ได้พามาเพราะเขาไม่สบาย
ไม่งั้นถ้าเล่นน้ำกลับไปก็คือนอนโรงพยาบาลครับ
อีกอย่างที่สำคัญคือมัน private มากทุกคนเนี่ยมีแบบเล็กๆประมาณนี้นะแต่ไม่มีคนเลย
ใช่อืม
โอ้ยเขาต้องชอบแน่ๆเลยน้องกร
จริงปลาพ่นน้ำด้วย
ใช่ป่ะ
กลับมาอีกครั้งกับโรงพยาบาล แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้พาเด็กๆมาด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเราเพิ่งหายป่วยกันทั้งบ้านเลย
อืม อืม
เด็กๆหยุดเรียนไปอาทิตย์กว่าเลยค่ะ เพราะว่าไม่สบายกันแบบยาวนานมากๆ แล้วก็พอไปโรงเรียนปุ๊บอะรู้เลยป่วยบ่อยหนึ่งอาทิตย์ก็คือป่วยเลยไม่รอด ทุกคนจะเตือนมาว่าให้เราให้ความสำคัญกับเรื่องวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ ซึ่งบ้านเราเนี่ยก็ละเลยในฝั่งผู้ใหญ่มาพอสมควรเลย แต่เด็กๆเนี่ยเอ่อทางโรงพยาบาลจะมีแบบ follow up ตลอดอยู่แล้วว่าแบบเออกำลังจะถึงรอบแล้วนะ มันจะต้องฉีดทุกปีนะวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ส่วนผู้ใหญ่เนี่ยไม่มีใครเตือนเราก็เลยแบบปล่อยปละละเลยกันมานานมาก จนตอนหลังเนี่ยมันมีข่าวมาว่าตอนนี้ไข้หวัดใหญ่มีสายพันธุ์ใหม่แล้ว
Deadly มากๆทุกคนแล้วก็ป่วยได้ง่ายเจ็บได้ง่ายแล้วก็อันตรายมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยกลับมาที่โรงพยาบาลเวชธานีอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมารับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่จำเป็นที่สุดชนิดที่ว่าต้องฉีดกันทุกปี
อันนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่นะที่เราฉีดอะ
ใช่ ใช่
วัคซีนไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นะคะ เดี๋ยวไปขอความรู้จากคุณหมอกันด้วยนะ ส่วนเด็กๆเนี่ยจะเป็นรอบมิถุนายน
ไป
อืม
จริงๆก็ต้องบอกว่าเราคุ้นเคยกับโรงพยาบาลนี้ดีมากเพราะว่าเด็กๆเกิดที่นี่
แล้วก็เข้าโรงพยาบาลบ่อยก็เราจะไว้ใจที่นี่เท่านั้นเลยนะคะตอนที่แบบยังไม่ได้ย้ายบ้าน
นะครับ ใช่
อืม
ก็ถือว่าถึงแม้ว่าจะย้ายไปแล้วก็ยังเนี่ยก็อย่างที่บอก <laughs> เรารู้สึกว่ามันเอ่อคุณหมอที่นี่แล้วก็
กลับมาอยู่ดี
facility ของที่นี่เนี่ยเรียกว่าดีมากๆนะครับ
จริงๆอะถึงขั้นว่าถ้าเกิดว่าจะต้องมี admit อะ
อืม
ถ้าเราเลือกได้เราก็จะกลับมาที่นี่อยู่ดีนะคะเพราะว่าคุณหมอที่ดูแลเด็กๆประจำเนี่ยก็อยู่ที่นี่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไว้ใจสบายใจมากที่สุดเนาะวัคซีนของเด็กๆก็ยังให้กลับมาฉีดที่นี่อยู่เหมือนกันด้วย
ใช่ อืม หมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะวันนี้เอ่อมาขอความรู้เกี่ยวกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับคุณหมอมันมันจำเป็นมากน้อยยังไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะ จริงๆตอนนี้ไข้หวัดใหญ่ก็เป็นช่วงที่ระบาดอยู่พอดีนะคะปกติไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะระบาดเยอะอยู่แล้วช่วงหน้าฝนนะคะแล้วก็ของประเทศไทยเนี่ยก็จะมีการระบาดอยู่ช่วงพฤษภากับช่วงตุลาเนาะเออซึ่งปกติเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เราป้องกันได้แน่ๆเนี่ยก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่ซึ่งวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็ป้องกันได้ดีประมาณ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ข้อดีของมันคือลดลดอัตราการติดหรือว่าลดอัตราความรุนแรงครับ
ทั้งคู่เลยค่ะก็คือสามารถลดอัตราการติดได้
อ๋อโอเค
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ยังมีโอกาสที่เราจะติดได้อยู่แต่ว่าถ้าเราติดแล้วเนี่ยถ้าเราฉีดวัคซีนเนี่ยอาการความรุนแรงก็จะลดลง
อืมโอเค
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือควรฉีด
จำเป็น
ควรใช่ค่ะจำเป็น
โอเคโอเคได้จะมีผลข้างเคียงอะไรบ้างไหมครับ
ปกติหลังฉีดอาจจะมีปวดบวมได้เพราะว่าเราฉีดที่กล้ามเนื้อเนาะปวดบวมได้นิดหน่อยค่ะแต่ว่าไม่ได้เยอะมากก็สามารถทานพาราเซตามอลอะไรเงี้ยได้ปกติ
มีไข้มีอะไรไหมครับ
ปกติไม่ค่อยมีค่ะ
อ่า
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ค่อยมีแล้ว
อ๋อ
โอเคโอ้ยอย่างนี้ก็สบายเลี้ยงลูกได้เหมือนเดิม
โอเค เพราะจริงๆแบบพวกฟลูเอเนี่ยมันรุนแรงมากเลยนะคะเคยติดแล้วโอ้โหซมเลย
มันจะปวดเมื่อยเยอะ
อ่า
ค่ะแล้วก็ไข้สูงเลย
อืม
โอเคครับคุณหมอมีมีแบบข้อแนะนำข้อบ่งชี้อะไรบ้างไหมครับสำหรับคนที่เอ่อแบบไหนที่ไม่ควรมาฉีดแบบไหนที่ควรแบบแบบแบบหรือแบบไหนที่ฉีดได้แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ จริงๆแล้วปกติวัคซีนเนี่ยฉีดได้ตั้งแต่อายุหกเดือนเลยตั้งแต่เด็กเลยอะค่ะ
โอเค
แล้วก็คนกลุ่มที่ควรฉีดแน่ๆก็คือกลุ่มที่มีโรคประจำตัวเนาะเช่นพวกเบาหวานโรคปอดเรื้อรังหรือว่าคนที่อายุเยอะๆอะค่ะ
อืม
อือฮึ
ที่แบบถ้าเกิดเป็นไข้หวัดใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นหนักก็คือควรมาฉีดแน่ๆนะคะแต่อย่างพวกเราอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราจะไปเจอคนเยอะๆหรือว่าจะไปที่ที่มันระบาดเนี่ยควรฉีดอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันป้องกันได้ดี
โอเค อืมฮึ เออมีมีคำถามมานิดนึงครับว่าอย่างผมก็ได้ยินมาว่าถ้าป่วยอยู่ยังฉีดไม่ได้
ค่ะจริงๆถ้าแบบเป็นหวัดนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยฉีดได้อยู่
อ๋อ
อืม
ค่ะไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแบบกำลังซมอยู่เป็นไข้สูงหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไม่ก็เว้นไปก่อนเอาให้แบบสภอ่าแบบสภาพเราดีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาฉีด
อ๋อ ฮะ อืม โอเคได้ถ้าอย่างนั้นก็ถือซะว่าเราสรุปได้เลยว่าเหมาะสำหรับทุกทุกคนทุกเพศทุกวัย
โอเค จริงแล้วก็ต้องฉีดให้เป็นปีต่อปีถูกไหมคะต่อเนื่อง
ใช่ค่ะควรจะฉีดกระตุ้นทุกปี
อ่า
เพราะว่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อย
โอเค โอเคได้ครับหมอลุยครับ
อืม
เสร็จแล้วครับทุกคนรวดเร็วมากแล้วก็ เราดูอาการสักเกือบห้าถึงสิบนาทีนะครับเราดูว่ามันมีอาการแพ้อะไรไหมแต่คิดว่าส่วนใหญ่ไม่น่าแพ้อยู่แล้วก็เพราะว่าเราให้เวชธานีดูแล ครอบครัวของเรานะครับเรื่องสุขภาพมาโดยตลอด ครับก็เรียบร้อย ใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับแนะนำแล้วก็อยากจะให้มาฉีดกันมากๆเพราะเดี๋ยวนี้ไข้หวัดใหญ่มันรุนแรงขึ้นเยอะมากเป็นแล้วเป็นหนักหายช้า แล้วก็สามารถติดต่อกับคนในครอบครัวได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไหมถ้าเราลดอัตราการติดแล้วลดอัตราความรุนแรงเมื่อติดลงได้เยอะขนาดนี้แค่วัคซีนเข็มเดียวนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับมาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับทั้งเด็กๆทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่มีโรคประจำตัวนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันเพราะสุขภาพเป็นสิ่งที่หาซื้อไม่ได้สำคัญที่สุดนะครับทุกคน อย่าลืมให้ความสำคัญกับสุขภาพด้วยนะครับมาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะทุกคนโดยเฉพาะยิ่งที่นี่เลยเวชธานีครับ